สวัสดีครับผม วันนี้มีที่สถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำนะครับ ต้นคลาน นี่ครับปากทางเข้าครับประมาณนี้ ช่วยไหม <laughs> ล่อมันผมเลย อยู่จังหวัดตรังกับหมู่เจ้กับบัวยอดครับ เตบายคือสำหรับผมมันลูกยินครับตรงนี้ แบบว่ายหนังไงเวลาแบบป่าผู้หญิงไง สถานที่ท่องเที่ยวก็คือ ปั่นเรือ
ที่ปักป้อน
ที่ปากค้อนครับพาผู้หญิงพาครอบครัวมาเที่ยวได้ครับ ก็คือน้ำสบายมากครับ เย็นชิบเลยอ่ะ
ไอและตัวของฉันนี่ก็มีแค่อยู่ฉันนี่ก็มีแค่อยู่
แล้วก็มีบรรยากาศรอบๆแบบโคตรสบายเย็นช่ำอ่ะผมบอกเลยใครได้มาเที่ยวนี้ไม่ผิดหวัง ซึ่งก็ ข้างบนนวลมีร้านอาหารอยู่กันนะครับสามารถปักพ้นซึ่งก็สั่งอาหารกินกันได้
ไปจมกันตาบนได้เลยครับผม
นี่ครับก็น่าเดินบนได้พวกเก็ตก้าเลยแต่ว่ามันสบาย นี่ครับครู ช่วยไหมผู้ช่วยช่วยเพื่อได้เกียรติดีมั้ง ซึ่ง อันนี้ เล่นกับพี่ต่อยปะ
มันต้องอยู่นะ คุณ
ซึ่งตรงนี้มีสวดงูอยู่นะครับ ครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน เย็นช่ำสบายเลยโอกาสหน้าป่าดาวดาวมาว่านะ ซึ่งก็